เห็นเป็นวาดภาพข้างหลังไหมคะ เราจะมาวาดภาพแข่งกับคุณแม่สายฟ้า ก่อนจะแข่งกันนะคะ ต้องอ้อนๆกันก่อน ปรี๊ด เริ่มจ้า โอ้โห แม่สายฟ้าเริ่มต้นด้วยการเขียนต้นไม้ลงมานะคะ น้องบ่อพลอยขี้ดื้อ อะไรนี่ เส้นอะไรลูก ตัวหนอนเหรอคะ แม่สายฟ้าลากหนูลากด้วย ฝีมือแม่ลูกคู่นี้ไม่ธรรมดานะจ๊ะ ฟาดฟาดไปสวยๆจะลูกพลอย ลูกพลอยทำได้เหมือนแม่ไหมคะ แม่ลงเขียวหนูก็ลงเขียวได้เหมือนกัน จิตรกรรุ่นแม่กับจิตรกรเด็กอ้วนนะคะ สวัสดีค่ะ เห็นเป็นวาดภาพข้างหลังไหมคะ เราจะมาวาดภาพแข่งกับคุณแม่สายฟ้านะคะ น้องบ่อพลอยขี้ดื้อหาแม่เร็ว หาแม่มา หาแม่มา ว้ายสวัสดีค่ะ ดูปล่อยๆผมนะคะ <laughs> เราจะมาวาดภาพแข่งกับแม่สายฟ้านะคะว่า ลูกสาวเนี่ยฝีมือจิตรกรเนี่ย จะสู้แม่สายฟ้าได้ไหมนะคะ โอ้โห ดูค่ะ นี่นะคะ โอเค ไปดูดนมแม่สายฟ้าก่อน เอาแรงก่อน นิดนึงนั่นแน่ นั่นแน่ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปลุ้นให้กำลังใจกันทั้งสองเชือกด้วยนะคะ ทั้งแม่สายฟ้าเนาะ แล้วก็น้องบ่อพลอยขี้ดื้อนะคะ ว่าใครจะวาดภาพได้สวยกว่ากันนะคะ โอเค น้องพลอยไม่ได้วาดภาพหลายวันแล้วต้องขออภัยด้วยนะคะ หากถ้าจะไม่แบบ ไม่ดีอย่างที่คิดเนาะ โอเคค่ะ พูดมานานละไปชมกันเลยนะคะ แม่สายฟ้าฮัลโหล โอเคค่ะ ไปค่ะ ดูนะคะ ก่อนจะแข่งกันนะคะ ต้องอ้อนๆกันก่อน <laughs> นั่นนะ โอ้โห <laughs> ปรี๊ด เริ่มจ้า โอ้โห แม่สายฟ้าเริ่มต้นด้วย การเขียนต้นไม้ลงมานะคะ น้องบ่อพลอยขี้ดื้อ
หมดปล่อยก็ไม่รู้
อะไรนี่ เส้นอะไรลูก ตัวหนอนเหรอคะ <laughs> อันแน่เห็นแม่สายฟ้าลากหนูลากด้วย <laughs> อ้ายแม่ แม่สายฟ้าก็ไม่ยอมนะ ลูกลากแม่ก็ลากด้วย <laughs> วาดอีหยังกันเนาะ สองแม่ลูกเนาะ หนูยอมแม่ไหมลูก หนูยอมแม่สายฟ้าไหมคะ ไม่ยอมแม่หรอก <laughs> ถอย มา ดูดนมแม่ก่อน <laughs> อาจจะเฉอะแฉะนิดนึงนะคะ เพราะว่าพายุเข้าเกือบจะเต็มเดือนแล้วนะคะเนี่ย ไม่ค่อยได้วาดภาพนานนะคะ นานมากๆเลย ตอนนี้ได้มารื้อฟื้นความหลังนะคะ ร่วมกับคุณแม่สายฟ้า คุณแม่สายฟ้านี่นิ่งมากเลยนะคะ 3 ปืดได้ ต้นไม้หรือเปล่า ยังไม่เฉลยแล้วกัน ว่าจะเป็นยังไงเนาะ ลุ้นกันไปนะคะ ลูกสาวเราเริ่มตีดอกแล้ว อันน่ะ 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 ดอกชบาก็มานะจ๊ะ ไม่รู้ว่าเป็นดอกชบาไหม ลุ้นกันไปนะคะ ตรงนี้ก็จะ อ้วนๆหน่อยนะคะ พุง โอ้ สู้แม่เขาลูก สู้แม่สายฟ้าลูก โอ้โห โอ้โห สู้ไหม สู้ไหม ไอ้ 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 โอ้โห พี่ๆมองว่าเป็นดอกอะไรคะ พี่ๆมองว่าเป็นดอกอะไรเอ่ย พี่ๆมองว่าเป็นดอกอะไรคะ คุณแม่ขอทายเป็นดอกชบาก่อนแล้วกัน <laughs> หรือดอกกุหลาบเนาะ ฝั่งคุณแม่สายฟ้าเริ่มลงสีเหลืองแล้วนะคะ <laughs> แม่สายฟ้าจะเป็นดอกทานตะวันหรือว่าดอกอะไรเรามาลุ้นกันนะคะ จิตรกร รุ่นแม่กับจิตรกร เด็กอ้วนนะคะ น้องบ่อพลอยขี้ดื้อและคุณแม่สายฟ้า เป็นกำลังใจให้ทั้งสองเชือกด้วยนะคะ วันนี้ได้มาวาดภาพแข่งกัน <laughs> เป็นการฝึกสมาธิ ของลูกๆของเราด้วยนะคะ ในการวาดภาพเนาะ ฝึกสมาธิฝึก ให้เขามีสมาธิมีสตินะคะ ใจเย็น นะคะ ถ่ายอย่างนี้จะดูน้องบ่อพลอยอ้วนมากเลย <laughs> ลูกเราไม่ได้ผอมเลยนะคะ อยากให้มาเห็นตัวจริงมากเลยนะคะ อะจื้อแม่สายฟ้าได้2ดอกแล้วจ้า ฟ้าเริ่มมาดอกที่3แล้วนะจ๊ะ มาดูไอเด็กอ้วนก่อนสิ ได้กี่ดอกแล้วเนาะ ว้าว หมูอ้วนได้ 1 2 3 4 5 เข้าดอกที่5แล้วนะคะ แหม แม่ลูก ชอบดอกไม้กันจังเลยนะสาวๆ <laughs> มาดูเจ้าหมูอ้วนชิ วาดดอกอะไรเนาะ แม่สายฟ้านะคะ อายุ 23 ปีนะคะ ลูกสาวน้องบ่อพลอยขี้ดื้ออายุ 3 ปีนะคะ ห่างกัน 20 ปีค่ะ แม่ลูกวาดรูปแข่งกันนะคะ วันนี้ ฝึกสมาธิไปด้วยกันนะจ๊ะ ช่วยทายหน่อยค่ะว่าลูกสาววาดดอกอะไร <laughs> ยังไง อยากจะดูดนมแม่สายฟ้าอย่างเดียวเลย แม่จ๋า โอ้ แม่สายฟ้านี่ค่อนข้างที่จะ professional มากๆเลยนะคะ เพราะว่าแม่สายฟ้าจะวาดภาพที่ลานแสดงทุกวันเลยนะคะ ฝีมือไม่มีตกแน่นอน เด็กอ้วนก็ใช่ย่อยนะ เด็กอ้วนก็เก่งใช่ย่อยนะ <laughs> เราต้องให้กำลังใจกันทั้งสองเชือกนะคะ ยังไงเหรอ <laughs> อยากจะดูดนมแม่สายฟ้า <laughs> โอ้ ลูกสาวเราเริ่มมีเกสรแล้วนะคะ เกสรนี่เป็นเกสรสีเหลืองนะคะ โอ้ สวยสดงดงามน่ารักมากๆเลย โอ้โห เก่งมากๆเลยนะคะ มาดูฝั่งคุณแม่สายฟ้าบ้าง ปัดโธ
สายฟ้านี่ชำนาญมากเลย professional มากเลยนะครับ
ไม่ธรรมดานะจ๊ะ โอ้โห แม่สายฟ้าที่ว่าเก่งแล้วนะคะ ต้องชมคุณพ่อควานนะคะ คุณพ่อแม่สายฟ้าเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะคะ โอ้โห หมูอ้วนไม่ยอมแพ้แม่สายฟ้าเลยนะคะ ให้พี่ๆทายกันมานะคะว่าแม่ลูกคู่นี้วาดดอกอะไรกันเนาะ <laughs> ทายกันเล่นๆสนุกๆนะคะ อันแน่แม่สายฟ้าเริ่มมีต้นหญ้าแล้วนะจ๊ะ แม่สายฟ้าเริ่มมีกอหญ้ามาแล้วจ้า โอ้โห อันแน่
โอ้ยเด้อตั้มนะ
โอ้โห ฟาดฟาดไปสวยๆจ้ะลูกพลอย ลูกพลอยทำได้เหมือนแม่ไหมคะ โอ้โห ฝีมือแม่ลูกคู่นี้ไม่ธรรมดานะจ๊ะ โอ้โห แม่ลงเขียวหนูก็ลงเขียวได้เหมือนกัน ไหนลูกเสร็จหรือยังขอดูหน่อยสิ <laughs> อ๋อ
ดูตารางเสร็จแล้ว
คุณแม่สายฟ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ลูกสาวของเรายังไม่เสร็จสักทีนะครับ
ลูกสาวยัง ยืนงงๆอยู่นะคะ ไหนคุณแม่ให้กำลังใจใกล้ๆก่อน
โอ้โอ้
นั่นนะ
โอ้โอ้
โอ้
โอ้
อาจารย์มีลงดอกด้วย หลากหลายสีสันนะคะ
อาจจะสู้น้องคุณแม่สายฟ้าไม่ได้นะครับ
นี่นะคะคุณแม่สายฟ้า <laughs> คุณแม่สายฟ้าเก่งมากเลยนะคะ
ว่าคุณแม่สายฟ้าสุดยอดนะครับโอ้ย
อย่าไปทำเขาไม่เขาไม่
<laughs> อย่าไปทำเขา แม่ให้กำลังใจนะคะแม่ให้กำลังใจ
พอ พอพอพอ
โอ้ เดี๋ยวนะคะ
เอา
โอ้โห
โอ้ย
ใจเย็นๆนะคุณแม่สายฟ้ารอหนูก่อนนะคะ
พอ
อ๋อเด็กดื้อทำอะไรเหรอ น้องพลอยทำอะไรคะ
พอ
อื้อหือ <laughs> โอ้โห ลงอะไรคะคุณพ่อ
ลงไปนะครับ
ลงใบ <laughs> อาจจะไม่เฟี้ยฟ้าเหมือนแม่สายฟ้านะคะก็ ฝึกแล้วก็พัฒนากันต่อไปนะคะ
เอา เอา
นั่นนะ
พอ
หลังจากที่ไม่ได้วาดภาพเกือบ 2-3 เดือนเนาะ
ครับ
คุณพ่อ
ห่างวงการไปหลายเดือนนะครับ
ห่างหายวงการนี้ไปเกือบ 3 เดือนเลยนะคะ
ลง บอดูบอดู
วันนี้มารื้อฟื้นความทรงจำกับคุณแม่สายฟ้าหน่อยนะคะให้คุณแม่สายฟ้าช่วยติวให้หน่อย
โอ้ย
โอ้โห
พอ
เนี่ยค่ะ
พอพอ
ไอ้แน่ลงหญ้านิดนึงนะคะคุณพ่อ
พอพอ พอแล้ว
เก่งมากค่ะลูก
ในกลุ่มของคุณแม่สายฟ้าเสร็จหรือยัง
ของคุณแม่สายฟ้าเสร็จนานแล้วแม่สายฟ้ายืนรอแล้ว นี่นะคะเราต้อง ประค
ขอญาตหน่อยขอญาต
อง มือเขานะคะ
ไปทางนี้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 
หรือว่าพี่ๆเข้าใจที่พี่ๆทราบกันว่าเป็นงวงเขานะคะแต่ภาษาควานช้างจะเรียกว่ามือนะคะ
หมดแล้วครับเสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้ว <laughs> ศิลปะหรือศิลปะต้องฝากให้กำลังใจนะคะคอมเมนต์ติชมกันได้นะคะน้องหมอพลอย
ไม่รู้ว่าศิลปะหรือศิลปะนะครับ ฝากพี่ FC คอมเมนต์นะครับว่าสักสองคลิปนี้นะครับสองภาพนี้ตัว ไอภาพไหนสวยกว่ากันนะครับของ
<laughs>
แม่สายฟ้ากับน้องบอบลอยนะครับ
ให้เจ้าของภาพยืนข้างๆหน่อยค่ะถ่ายภาพก่อนถ่ายภาพก่อน
ครับ ครับ พี่ FC สนใจก็ประมูลได้นะครับประมูลได้นะครับเป็นภาพ เป็นสองภาพนะครับภาพหน้ามีหน้าหลังนะครับ
ค่ะ <laughs> ประมูลภาพได้นะคะเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้คุณแม่สายฟ้าแล้วก็น้องบ่อพลอยขี้ดื้อนะคะ คุณแม่สายฟ้าวัย 23 ปีค่ะเป็นแฟนของคุณพ่อแสนสุขค่ะ
ตัวนี้เป็นของ คุณแม่สายฟ้านะครับ อาจจะ professional หน่อยนะครับ
นี่ professional มากๆเลยนะคะนี่
แกะของตัวกันดูลึกอะไร
สองภาพนะคะ
เปลี่ยนละแต่ตรงนี้เราพื้นแล้วเนาะ
นี่นะ
นี
เปลี่ยนทางใหม่ตัวนี้พื้นทางนี้กับพื้นเราเปลี่ยนไปเนาะ
่ แล้วก็ของน้องบ่อพลอยขี้ดื้อนะคะเด็กอ้วนของเรานะคะวัย 3 ปีนะจ๊ะ
จะสอนได้เนี่ยจะสอน
23 ปี 3 ปีจ้า23 ปี by คุณแม่สายฟ้านะคะ
อันนี้นะครับ มีสอง
3 ปี by ลูกสาวนะคะ
หน้าหลังนะครับมีหน้าหลังเหมือนกันนะครับหน้าหลัง
โอ้หน้าหลังก็มีนะคะเป็นคุณแม่สายฟ้าวาดเองนะคะเมื่อกี้โอ้ โอเคค่ะ
นี่นะครับ
นี่
เราแถมให้นะครับ สองหน้านะครับ
เลือกได้เลยนะคะ ชอบแบบไหนเนาะท่านใดอยากร่วมประมูลเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้คุณแม่สายฟ้าแล้วก็น้องบ่อพลอยขี้ดื้อนะคะ
ตัวนี้จะเป็นภาพของน้องบอพลอยนะครับ อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
add ไลน์หาคุณแม่ได้เลยสอบถามคุณแม่ได้เลยนะคะ
แต่ว่าข้างหลังจะเป็นของ คุณแม่สายฟ้านะครับ
<laughs>
แผ่นแทนแทน
ทางนี้ค่ะทางนี้ทางนี้
นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นของคุณแม่สายฟ้าเหมือนกันนะครับ
คุณแม่สายฟ้าวาดไปเมื่อกี้นะคะ
อันนี้สองภาพในหนึ่งเดียวนะครับนี่นะครับ
โอ้โหนี่ของลูกสาวนะคะ
ลูกสาวอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ
<laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวจะขอลาไปเพียงเท่านี้แล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะฝากพี่ๆเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้น้องบ่อพลอยขี้ดื้อนะคะแล้วก็คุณแม่สายฟ้านะคะที่ช่องพังสายฟ้าเอเลฟเฟนด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ